สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ วันนี้เราจะมายำข่าวประเทศไทยนะคะ โดยเราจะทำการวิเคราะห์รัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะ นายกประยุทธ์ตู่เนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยคนแรกที่เราจะวิเคราะห์นี้เราจะเทียบเคียงนะคะ กับที่เราได้เคยวิเคราะห์ไปแล้วในเรื่องของรัฐบาลของประเทศแคนาดาที่เขาทำการเลือกคนไม่คำนึงถึงโควต้านะคะ เขาเลือกคนโดยอาศัยหลัก put the right man on the right job นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่ารัฐบาลนายกประยุทธ์เนี่ยมีการ put the right man on the right job มากน้อยแค่ไหนนะคะ และก็มีผลอย่างไร โดยคนแรกที่เราจะคุยถึงก็คือคนที่ อยากจะเป็นรัฐมนตรีคลังนะคะ ที่ชื่อว่านายสันติพร้อมพัฒน์ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าทำไมรัฐมนตรีคลังปรีดีดาฉายนะคะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีได้แค่ 21 วันจึงลาออกนะคะ ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีข่าวว่ามีการงัดข้อกันในเรื่องของการแต่งตั้งตำแหน่งอธิบดีอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ซึ่งกลายเป็นปัญหาทีเดียวนะคะ หลังจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการว่างลงใช่ไหมคะนาย สันติก็ออกข่าวมานะคะเหมือนกับว่าพร้อมที่จะรับตำแหน่งนะตัวเองเนี่ยมีความพร้อมนะคะในการที่จะรับตำแหน่งนี้ แล้วก็มีข่าวว่าในเรื่องของการแต่งตั้งจะเป็นนายสันติหรือไม่นี้ ก็เป็นเรื่องของศึกชิงเก้าอี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทีเดียวนะคะ เรื่องนี้ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่านายสันติพร้อมพัฒน์คนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ ตามประวัติเขาบอกว่านายคนนี้นะซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในขณะนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ใช่ป่ะเขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อ และกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะพรรคใหญ่นะพรรคใหญ่เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคือแต่ก่อนนั้นนะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะต้องไปสืบดูเหมือนกันนะว่าสมัยที่เป็นนั้นน่ะ สังคมและการพัฒนามนุษย์มั่นคงขนาดไหนนะ เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยแน่เห็นไหม โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอยู่พรรคหนึ่งแล้วก็มาอยู่อีกพรรคหนึ่งแน่นะคะอุดมการณ์ดีมากนะคะ เขาเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนพรรคเพื่อไทยแบบบัญชีรายชื่อเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชและรัฐบาลของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ เราก็รู้นะสมชายวงศ์สวัสดิ์นี่ก็เพื่อไทยอะนะทีนี้เราก็มาดูประวัตินะตัวตนเขากันซะหน่อยเขาก็บอกว่านายคนนี้เนี่ยนะคะเป็นบุตรของนายซกเฮียงแซ่เล้ากับนางซินแอแซ่ลิมนะสมรสกับนางวันเพ็ญพร้อมพักนะมีบุตรด้วยกัน2คนมาดูเรื่องการศึกษาโอ้สำคัญมากเพราะว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้ก็คือ ตัวเขาบอกว่านายสันติคนนี้นะคะตัวเขาบอกว่าเขาจบปริญญาตรีศิลปศาสตร์รัฐศาสตร์นะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะตามประวัติบอกว่าในปี 2545 แล้วก็ปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงอีกเช่นกันในปี 2547 แน่และ ปัจจุบันสำเร็จการศึกษาในระดับ ปริญญาเอกอีกด้วยนะคะโอ้โหแต่เรามาฟังเขาสิคะว่า คนที่มีวุฒิการศึกษาในระดับ ปริญญาตรีและปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงรามคำแหงเนี่ยนะคะ และก็จบปริญญาโทมาเนี่ยมาดูวิธีการพูดของเขาเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาแก่เกินไปหรือเปล่านะคะแต่ว่าปริญญาเอกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งจบมาได้6 เดือน6 เดือนแต่คุณลองมาดูซิว่าเอ๊ะ เขาจะทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีคลังได้อย่างไรเนี่ยถ้าความจำเขาเหลือน้อยแค่นี้นะคะ ยังบอกไม่ค่อยได้เลยว่าตัวเขาที่จบมาปริญญาเอกเนี่ยมันสาขาไหนอะไรกันนะคะเอาลองมาฟังดูเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันนะมั่ว
แล้วที่เขาจะโจมตีเรื่องคุณสมบัติอะไรเนี่ย
วุฒิการศึกษา
คุณสมบัติอะไร
วุฒิการศึกษาอะไรเนี่ยมันตกลงมันยังไงคะ
ค่ะ ที่สอนค่ะ
บอกว่าเรียนรามหรืออะไรนะ
ต้องไปถามมอราม
อ่า
ว่า ปริญญาบัตรปริญญาตรีปริญญาโทแล้วตอนนี้ผมก็จบ ปริญญาเอกแล้ว
อ๋อ
ที่ เทคโนโลยีลาดกระบังเจ้าคุณทหาร
ลาดกระบัง อ๋อ
คณะอะไรเหรอคะท่านคะ
พร้อม
ของคณะ
คณะ สาขา รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังฮิตอยู่ ผมทำมาเกือบ4
อ๋อ
ปีแล้ว3 ปีกว่าๆซึ่งอินเทรนด์ที่สุด
ค่ะ เพราะฉะนั้นพร้อมรับตำแหน่งถ้า
อันนี้อย่าพูดดีกว่าแล้วคนหมั่นไส้เยอะ
เดี๋ยวหาว่าอ๋อ
อ้าวก็ได้ฟังไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างโอ้โห ภูมิฐานมากเลยจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะแต่ว่าซึ่งตรงนี้นะคะเคยมีข่าวมาแล้วแล้วก็มหาวิทยาลัยก็ออกมายืนยันเช่นกันว่า ไม่มีคนนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่คนที่มีปัญหาทุจริตในการสอบอ่ะดันชื่อเหมือนกันอีกนะแต่สะกดสกัดคนละอย่างนะตอนนี้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเขาออกมามีหนังสือออกมาว่า ไม่ใช่นายคนนี้จริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้จะบอกว่าลองสังเกตดูนะคะดิฉันไม่ทราบว่ามันเป็นในเรื่องของ การศึกษาหรือมันเป็นในเรื่องของอายุ สุขภาพร่างกายอะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะจะสังเกตว่านายก ประยุทธ์เนี่ยนะคะ มักจะเลือกคนเข้ามาทำงานแบบไงคะแก่เลี้ยวแก่เลี้ยวทั้งนั้นเลยนะคะแปลว่าอะไรโอ้โหเรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีนะคะลองสังเกตดูคุณประวิตรเวลาเดิน ยังคอยพูดเสมอเลยว่าโอ้โหจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วจะให้ทำอะไรก็นั่นนะเซ ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำอะไรประชาชนก็สงสัยนะพอมาถึงนายสันตินะพร้อมพัฒน์นี้อีกเหมือนกันคุณลองดูกันแล้วกัน ไอการระลึกถึงคำพูดการจะนึกการจะพูดคำจงคำจาอะไรเนี่ยขนาดเรื่องตัวเองยังตอบไม่ค่อยได้ นะคะ ลองคิดดูสิว่าคนที่เรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนนะดิฉันขอโทษทีนะคุณก็มีศักดิ์และมีสีแต่อีการที่คุณมีศักดิ์และมีสีเนี่ย ทำไมคุณโชว์ปริญญาบัตรไม่ได้เหรอคะ ต้องไปให้ไปถามที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง มันจะบ้าเหรอคะ ใครหน้าไหนจะไปถามที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเพื่ออะไรคะไปถามทำไมว่าอีนายคนที่ชื่อสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยจบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่จริงหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณจบมา คุณเห็นว่าคนเขามีข้อสงสัยคุณก็เอามากางสิปริญญาบัตรอะนะเอาทรานสคริปต์มากางกันไป ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ดิฉันว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าจบหรือไม่จบอะไรหรอกนะดิฉันจะบอกว่า คนมันจะจบด็อกเด็กอะไรมาก็ตามนะคะหรือจะจบมหาวิทยาลัยที่โอ้โหดูแบบ ดูเหมือนจะดี แต่ถ้าลักษณะที่แสดงออกมาแล้ว ดูไม่ดีดูเหมือนไม่มีกลืนนะคะดูเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องดูเหมือนจำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ดูเหมือนหลักวิชาการไม่แม่น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าเรียนจบอะไรมาค่ะนะคะจะจบอะไรมาแล้วอย่างที่ฉันบอกไงคะ ทำไมรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าใครก็สามารถทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอนะคะทำมาทางด้านคมนาคม มาจะมาเป็นคลังนะทำมาทางด้านพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อะไรนั่นน่ะมันมั่นคงมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตามที่เขาพูดนะในตอนใส่ชุดสีเหลืองเนี่ยเขาบอกเขาทำงานมา2 ปีแล้วทำได้อยู่แล้วโอ้โห ความเชี่ยวชาญชำนาญการสูงจัดทีนี้เราลองมาจับตาดูนะคะในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะต้องกลับมาพูดเรื่องนี้อีกไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังก็ตามเพราะว่ามันน่าสนใจก็คือมีการตรวจสอบว่านายสันติคนนี้เนี่ยมีธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับบุคคลในครอบครัวและเครือญาติของนายสันติเองนะคะนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์ก็คือภรรเมียเนี่ยนะคะ บุตรอย่างน้อย25บริษัทโอ้โห รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะคะเก่งกาจมากเลยหาคนที่มีความสามารถในการครอบครองบริษัทอย่างน้อย25บริษัทอุ้ยเก่งจริงๆนะบริษัทนั้นก็คือบริษัทอะไรรัชดามิเลเนียมทาวเวอร์นะจำกัดชื่อเดิมบริษัทเจ้าคุณอุตสาหกรรมและการเกษตรจำกัด อดีตลูกหนี้ของคุณหญิงพจมานชินวัตรอู้ตายละข่าวนี้ก็นะช่างไปรู้เหลือเกิน มีนายพิชัย พร้อมทวีสินขณะนี้อายุ 21 ปีนะคะเป็นกรรมการและก็นายพิชัยยังมีชื่อเป็นกรรมการถือหุ้นอีกหลายแห่งแน่นะคะแล้วนอกจากนั้นเขายังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นายสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยนะคะ เคยใช้นามสกุลอื่นด้วยโอ้โหนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าครอบครัวของบ้านนี้เนี่ยนะคะ มีหลายคนแล้วก็มีนามสกุลไม่เหมือนกันโอ้โหนี่นะคะเราก็คงต้องตามไปดูค่ะ เอานะคะวันนี้เรื่องของนายสันติผู้อยากจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยนะคะแม้กระทั่งจบปริญญาตรีปริญญาโทก็ที่รามคำแหงก็ยังมีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถจะเอาใบปริญญาออกมาโชว์ได้นะคะบอกให้ต้องไปถามที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเองนะคะนอกจากนั้นเพิ่งจบ ปริญญาเอกนะคะมาใหม่ๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะจบอกจบเอกหรืออะไรเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกค่ะถ้าเกิดว่ากึ๋นในการทำงานเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะเราก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะคะว่า นายกประยุทธ์คนนี้ put the right man on the right job หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ